ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ประเทศสิงคโปร์นะคะ 2 ปีกว่าเลยที่ไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศนะคะ ข้างหลังนี้ก็เป็นโรงแรมของเราเอง เอาของไปเก็บเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะไปเที่ยวต่อ ตอนนี้ที่สิงคโปร์ข้างนอกเขาก็ไม่ได้ให้ใส่แมสแล้วนะคะ แต่คนก็ยังใส่กันอยู่แหละ ไปเที่ยวกันดีกว่า ตื่นเต้นมากเลย เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ หลังจากที่เราไปเดิน outlet มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไม่ได้อะไรค่ะ นี่ค่ะ ที่ที่เราชอบมานะคะ เวลาไปต่างประเทศค่ะ ก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ นี่มีขนมเต็มเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนราคาก็จะถูกกว่าที่อื่นนะ ชื่อว่าอะไรวะ FairPrice นะคะ อยู่ที่ห้างจิวหรือจิว เจม เจม ข้างๆกับ IMM Outlet นะคะ แล้วป้ายราคาเขาก็เป็นแบบดิจิตอลอะ ชอบมาก ดู ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่2ของเราแล้วนะคะ ที่มาอยู่สิงคโปร์ ก็คือหน้าสดมากเลยทุกคนจะตกใจไหม หน้าสดแบบไม่มีแมสนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้อาบน้ำเลย แต่เดี๋ยวเราจะเดินไปดูเมอร์ไลออนกันก่อน จากที่พักเราไปมันเดินประมาณ15 นาทีนะคะ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวที่วันนี้ทำให้เรามาอยู่ที่สิงคโปร์นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเมอร์ไลออนกันจ้า
Going Museum of Ice Cream.
Yes.
Wow, Museum of Ice Cream. Thank you.
Okay, thank you.
Have a nice day. Enjoy your day.
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่ที่ทำให้เรากลับมาสิงคโปร์ในรอบนี้ก็คือ นี่เลยไอศครีม Museum อ๋อ Museum of Ice Cream นะคะ ก็คือเขามาเปิดนอกอเมริกาเป็นที่นี่ที่แรกเลย ก็คือสิงคโปร์นั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
Other rooms in front. So you finish your ice cream first and then you can move ahead lah. Hi! Okay, so today Tao will become chocolate and Toon will become matcha or green tea. Okay, so you got to change your name like me. Okay? All ready? Yes?
Yeah.
Okay, come follow me this way.
Let's go.
Okay, come on in.
เขียนชื่อกันค่ะ ชื่อไอติมของเรา Yeah, this one chocolate เรา chocolate.
Thank you so much for joining me. You guys are going to have a lot of fun today, okay? Come on in. Thank you.
Oh, thank you. บ๊ายบาย
At California, and this is your first pit stop. So
นี่ค่ะ station แรกของเรานะคะ ไอศครีมช็อกโกแลต อันนี้ของตูน สตรอเบอรี่ แต่เดี๋ยวเราก็จะไปชิมสตรอเบอรี่เหมือนกัน หรือว่าจะเอาช็อกโกแลตอีกอันหนึ่งดี <laughs> ไปกินดีกว่า นี่ไอศครีมอันที่สอง station ที่สองนะคะ อันนี้จะเป็น pink vanilla ค่ะ แล้วก็ของตูจะเป็น honey lavender นะคะโอ๊ยลืมถอดแมส กินกันดีกว่า
Where are you guys from? Thailand. I love Thailand. I'm going this June. Sure. 3, 2, 1. Oh, that's so cute. No problem. Headed to the bar or retail, can use passion fruit and get 10% off.
โอ้
Yeah, I'm an influencer.
Thank you.
All right, bye. Stay safe, guys. Enjoy.
ใช่ Thank you. ว้า นี่ค่ะ station ที่สามของเรา เป็นไอติมสิงคโปร์อ่ะ อ่านไม่ออกเหมือนกันปูเราบาทินอะไรก็ไม่รู้นะ
สองรส เป็นวีแกน
เออเป็นวีแกนทั้งสองอันเลย เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่า อ้าวชิมไปแล้ว
เหมือนถั่วแดงอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้รสไอลาเวนเดอร์ก็คือบ่อได้นะจ๊ะ รสวานิลาอร่อยอยู่
นี่ได้ถั่วแดง
อันนี้ของเราอีกรสหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวไปชิมก่อนนะคะ Yeah.
Thank you.
Welcome to Play Space.
<laughs>
Right, so here I have vegan peanut butter and this is taro milk tea.
ต่อไปห้องถัดมากินอีกแล้วจ้า ห้องเมื่อกี้อีรสผักก็คือพอได้ทั้งสองรส ก็คือไม่ได้จนพอกินไปพนักงานเดินมาแบบ Are you okay? หน้าก็คือไปแล้วจ้ะ กินไม่ได้ อันนี้ก็มีสองรสอีกแล้วเนื้อของตูน ที่นั่งกินน่ารักมาก ชิงช้า นี่ชิมดิ อร่อย อร่อย ไปกินต่อแล้วนะ แล้วเดี๋ยวจะไปเล่นชิงช้า โอ้ย เราเขาให้ผู้ใหญ่เล่นหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ไปค่ะ เออ โอ้ยเหนื่อยมาก ก็คือของเด็กเล่นนั่นเอง ไปค่ะ เออ Yeah. โอ้ Hi. Thank you.
So many ice cream
You're so cute.
More you can just let me know. Right, thank you.
Thank you.
เอาใส่กล่องกลับบ้านได้แล้ว
Stop สุดท้ายค่ะ
เอาเลยเหรอ
Strawberry cheesecake แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีให้เหมือนเป็นต่อ เป็นกล่องหรืออะไรสักอย่าง
DIY box ก็คือแบบแกะแล้วก็เดี๋ยวมาต่อกัน
กินก่อนแล้วกัน stop สุดท้ายแล้วจ้า อันนี้เป็น station สุดท้ายแล้วนะจ๊ะ สรุปแล้วคือเราก็กินไอศครีมไป station ละ1อันนะคะยกเว้นอันแรกที่กินไป2สกู๊ปเลย เป็นช็อกโกแลตที่เราชอบนะคะ เดี๋ยวเราไปหาวิธีกลับกันดีกว่านะ เพราะว่ามันเหมือนจะต้องเดินไป ขึ้นรถเมล์หรืออะไรเนี่ยแหละ ไปกันค่ะ ต่อไปจะไป Orchard Road มันอยู่ใกล้ๆแค่นี้แหละ จริงๆเดินไปก็ได้ประมาณ3กิโล แต่ก็ไกลอยู่ <laughs> ไปต่อ เย้
You're just changing the battery?
Yeah.
Yeah? <laughs> Because you filmed too much inside, right?
Yes.
Okay. It was so nice to meet you guys.
Okay.
Thank you so much for visiting.
Thank you. Bye bye.
See you again soon, okay?
Bye bye. Bye bye.
Bye-bye. Bye! Thank you for coming, you two pretty ladies. <laughs> Bye-bye.
Bye bye. Thank you.
See you. No problem.
ไปค่ะ ไป Orchard Road กันต่อค่ะ ไปยังไงยังไม่รู้เลย มาค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะคะทุกคน มันไม่ใกล้สุดก็คือป้ายรถเมล์ประมาณ 800 เมตร รถไฟฟ้าก็คือไกลกว่านี้อีก เราก็เลยจะเดินไปขึ้นรถเมล์กันนะคะ แค่นี้แหละ